ทีนี้เราจะต่อนะครับ ก็คือจะเสียบปลั๊กไฟนะครับ เข้ากับไฟบ้านนะครับ เนี่ย เข้ากับไฟบ้านนะครับ ปกติ เนี่ย ตัวควบคุมอุณหภูมิก็จะทำงานนะครับ เนี่ยครับ ความชื้นนี่เฮาบ่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าความชื้นมันเป็นแบตในตัว คือจั่งแบตนาฬิกานะครับ เนี่ยครับ ส่วนมันเข้าข้างใน พัดลมนะครับ ติดนะครับ นี่พัดลมติด หลอดไฟติดนะครับ พร้อมกันนะครับ ต่อมาเฮาจะมาตั้งนะครับ อุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดในการฟักไข่เนี่ยคือ 37.5 องศานะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งให้เบิ่งนะครับ ผมจะตั้งให้มันตัดอยู่ที่ 37.3 นะครับ บ่แม่น ผมจะตั้งให้มันทำงานนะครับที่ 37.3 นะครับ ตั้งให้มันตัดการทำงานนะครับ อยู่ที่ 37.5 นะฮะ การตั้งคือว่านะฮะ นี่ฮะ เฮาแค่กดเนี่ยฮะ กดฝั่งซ้ายมือนี่นะครับ ลูกศรขึ้นเนี่ย ทีหนึ่งครับ แล้วก็กดเทื่อที่สองครับ ค้างไว้ เอาใหม่นะครับ กดค้างไว้ครับ เมื่อพอมันกระพริบปุ๊บ เฮาก็กดขึ้นนะครับ กดขึ้นจนได้ 37.3 นะครับ อันนี้คือการตั้งนะครับ 37.3 นะครับ นี่ครับ พอถึง 37.3 นะ เฮาก็วางไว้ครับ เฮาก็ปล่อยให้มันเลยนะครับ ปล่อยเสร็จปุ๊บ เฮาก็กดเบิ่งว่าที่ตั้งถืกบ่นี่ครับ 37.3 ฝั่งขวามือนี่คือเป็นการตัดการทำงานนะครับ ก็คือตั้งคือกันนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็ตั้งคือกันนะครับ กดตึกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กดค้างทีที่สองครับ พอมันกระพริบปุ๊บ จะกดไปให้ได้ 37.5 ให้มันตัดการทำงาน พอถึง 37.5 นี่นะครับ เฮาก็เช็คเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับว่าตรงบ่ ตึก 37.5 ฝั่งนี้ 37.3 มา โอเคนะครับ เดี๋ยวอุณหภูมิมันจะกลับไปอุณหภูมิภายในถังตอนนี้ก่อนนะครับ ว่ามันเท่าไหร่นะฮะ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับ ตอนนี้อุณหภูมิมันถึง 37.5 มันก็จะตัดนะครับ เนี่ย ไฟก็จะบ่ทำงานนะครับ เนี่ย มันก็จะเป็นจังซี่ พอถึง 37.3 มันก็จะทำงานคือเก่านะครับ ก็คือจะเป็นรอบของมันนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เป็นวัฏจักรนะครับ หลักการทำงานก็คือว่า เนี่ย พัดลมนะครับ จะดูดออกซิเจนนะครับ เข้ามานะครับ ผ่านหลอดไฟนะครับ ที่มีความร้อนนะครับ แล้วก็หมุนลงข้างล่างนะครับ ไปถืกไข่ที่เฮาฟักด้านล่างนี่นะครับ ในตะกร้านี่ แล้วก็ออกนะครับ รูระบายด้านล่างนะครับ มันก็จะวนจังซี่นะครับ ตลอดนะครับ การฟักไข่นะครับ จนกว่าไข่ไก่เฮาจะฟักนะครับ ใช้เวลาฟักก็คือประมาณ 21 มื้อนะครับ ไข่ไก่นะครับ ส่วนไข่นกก็ 19 มื้อนะครับ ไข่เป็ดก็ประมาณ 30 ถึง 31 มื้อนะฮะ ก็คือประมาณนี้นะครับ อันนี้คือหลักการทำงานมันง่ายๆนะครับ แค่นี้ฮะ นี่หลักการทำงานมันเลยครับ ง่ายๆของตู้ฟักไข่นะครับ ก็สำหรับผู้ใดนะครับ ที่อยากประกอบตู้ฟักไข่นะครับ ใช้เองนะครับ ก็สามารถที่จะเอาคลิปนี้นะครับ เป็นแนวทางได้นะครับ เป็นแนวทางนะครับ แล้วก็ไปประยุกต์นะครับ ปรับใช้เอา เฮามีหลายคลิปนะครับ ของช่องเฮาเนี่ยมีหลายคลิปที่เฮามาแนะนำวิธีการประกอบตู้ฟักนะครับ ว่าประกอบจั่งใดแน่นะครับ ก็สำหรับคนที่อยากประกอบใช้เองนะครับ ส่วนบ่มีอุปกรณ์นะครับ เฮาก็มีจำหน่ายนะครับ ชุดอุปกรณ์เฮาก็มีจำหน่ายให้ลูกค้าทุกคนนะครับ ที่อยากเอาไปประกอบเองนะครับ หาของวัสดุเหลือใช้นะครับ ภายในบ้านเฮามาเฮ็ดกล่องตู้ฟักไข่ก็ได้นะครับ แค่เฮาประยุกต์นะครับ ประยุกต์การใช้นะครับ แล้วก็การประกอบตู้ฟักไข่เนี่ย ตู้ฟักไข่เนี่ยมันคือเป็นตัวซอยนะครับ ตัวซอยให้เฮาในการฟักไข่นะครับ มันอาจจะบ่ได้แบบ 100% นะครับ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ยังดีกว่าที่เฮาจะปล่อยไอ้ไข่ไว้ให้มันเน่าถิ่มนะครับ ถ้าแม่มันบ่ฟักนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าแม่ไก่มันฟักดีบ่มีปัญหานะครับ ก็ปล่อยให้แม่ไก่ครับมันฟักครับ มันจะเป็นอย่างที่ดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแม่ไก่เพิ่นบ่ฟัก เฮาก็ต้องใช้บริการของตู้ฟักไข่นะครับ นะฮะ แต่ว่าจะหวังว่าให้มันได้ 100% เลยนี่ มันอาจจะบ่ได้นะครับ แล้วแต่สภาพภูมิอากาศ แล้วแต่ฤดูนะครับ แล้วแต่ความชำนาญของเจ้าของตู้ฟักเองนะครับ ความชำนาญของการฟักเองนะครับ การดูแลนะครับ จะบอกว่าเฮ้ยมันจะได้ 100% มันก็เป็นไปบ่ได้นะครับ อันนี้แค่เป็นตัวซอยซื่อๆนะครับผม โอเคครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ